สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับจันอีกแล้วนะคะทุกคน นี่ตอนนี้จันก็อยู่ในป่าอีกแล้วนะคะ ป่าที่เดิมเลยนะทุกคนที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเข้าป่ากัน4คนนะคะ ตอนนี้นะคะจันก็จะหุงข้าวนะคะ อันนี้ก็คือผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้ค่ะทุกคนที่เราเดินทางมา หลายกิโลนะคะ เราได้มาแค่นี้นะทุกคน จันไม่ได้หานะคะตัวอินค่ะ ตอนนี้จันก็จะหุงข้าวกันนะคะ แล้วก็จะทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปหากุ้งกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้นะคะ อีกสักแป๊บ
มืดก่อน
มืดๆใช่ค่ะมืดๆค่ะมืดๆแล้วก็เราจะมาหากุ้งกันนะคะ เราจะมาทำเมนูกุ้งเต้นนะคะ วันนี้เราก็มีมะนาวมาด้วยนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะหุงข้าวก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวเลย
ซื้อบัวบักกันเลย นี่ข้าวของเราก็สุกแล้วนะทุกคน เดือดนะ <laughs> ร้อน เราจะเทน้ำออกนะทุกคน มันไม่มีฝานะทุกคน ก่อน มันร้อนแหละ
ได้
ที่เรา นี่แล้วเราก็ตั้งเอาไว้เหมือนเดิมนะทุกคน สักแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จันก็จะมาทำกับข้าวนะคะ จันจะเอาผักกูดนะคะ ผักกูดงอกแงกเนี่ยนะคะ มาผัดกับมาม่านะคะทุกคน เดี๋ยวจันก็จะซอยหัวหอมก่อนนะคะ หอมแดง เสียกัน แต่อย่านอนเจ็บอ่ะสิ
กระเทียมต่อ
ใช่กระเทียมนะคะ
ปกติผักอยู่แล้วค่ะ
ผักกุดงอแงผักกุดงอกแง
ผักกูด
ยี่โกหรืองอกแง
ผักกูด
ผักกุดงอกแง ผักกุดเลอะนี่ดูเนี่ยผัดโดดิอ่ะผักกุด
อืม
นี่แล้วเราก็จะมาผัดกันนะทุกคนเดี๋ยวจันไปล้างหม้อแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งหม้อก่อนนะคะทุกคน จันจะตั้งหม้อ แต่เป็นไม่มีเลย
แล้วเลือก อันนี้เยอะมาก
นี่จันจะตั้งหม้อไว้แบบนี้ก่อนนะคะรอให้น้ำแห้งนะคะแล้วก็จันจะใส่น้ำมัน แล้วจะใส่หอมแดงกระเทียมลงไปนะคะแล้วก็จะมาผัดผักกูดแล้วก็มาม่ากันค่ะทุกคน มาดูกันเลยค่ะ
น้ำมัน
ใส่น้ำมัน กระเทียมหอมแดง
တၢ်ဒိလံမ့ၢ် တ
ဆွဲ
ဒိလံ
ตัวพ่อวันนี้เนี่ย
ဒိလံ ဒိလံ
ဒိလံ အခု
ฮะ
พี่ว่าตัวแหละ
แล้วเป้เป้
แล้วเราก็ใส่มาม่าลงไปนะคะทุกคน แล้วก็ผงมาม่านะคะ
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงมาม่า เอ้ย เครื่องปรุงนะทุกคน เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป
ไม่ใช่มาม่า มันคือไวไว
เนี่ย ฉันลอกกี่เดือนเดียว ลอกกี่เดือนเนี่ยค่ะ
แล้วก็
รู้แล้ว
เพื่อความน่าจะเลยคือเดือดตายเลย
โอ้ เลยเลยว่าต่อ กูม่วนไง กูโอ้ย ส่วนเรือที่เจม
เจเลย
เออ
น้ำมันเปลี่ยนขึ้นมาเลยมาเที่ยวรอ
ออลมี ออลมีได้เนาะ
นี่เดี๋ยว
ไปแล้วเนาะ เอ๊ะ
มาฟังเลย
ค่ะทุกคนกับข้าวเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวกันนะทุกคน ตอนนี้คุณสอนรำแล้วก็ตากล้องเขาก็กลับมาแล้วนะคะ เราก็จะมากินข้าวพร้อมกันเลยนะทุกคน มากินข้าวกันค่ะ มาดิ
อืม
บาลี ตัวน้องมีลูกคอริยำเนาะ อ๋อเรื่องตัว
ป่าไปที่นี่ครับพลอดวะ เออตอนนี้ก็ มันใช้ที่มือติ้งเอาไว้ ถ้าทำมาเดือดปุ๊บ ขยะ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเรามาดูตอนกลางคืนนะคะ ถ้าฝนหยุดเราจะไปหากุ้งนะทุกคน
ไม่อยู่ก็ไป
อ่ะ ลองเล่นหน่อย
เดี๋ยวเราไปละ
บอกกับไปหุ่นนั่น
เดี๋ยวเราอยากไปเนี่ยบุ๊อยากนี่เดียวเนี่ย
บอกกับไปหุ่นเดียว
กินข้าวกินข้าว
ภาษาเรื่องเนี่ยบุหรอ เรื่องภาษาก็คือที่ก้าวต่อ ใช่
เรียกว่าได้
ยำ
มันเป็นอะไรบ้าง เลยทวีปเนี่ย
โคจูเลยมึงละ
มาเลย
อะไรกัน
อร่อย อร่อยอร่อยจริง
ยินอะไรจะหมดดันเนาะเดี๋ยวจ๋าแล้วเดี๋ยวเอาเมย์ไปก็พูดน่ะ อ๋อสวัสดีเพื่อน
เอาไปแต่ ว้าวอะไรเนี่ยนั่นกัน
所以说不说说你，那我把这家改了。
นี่จันก็กินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือ ท่านลำไยแล้วก็คุณนราวุฒินะคะ กับข้าวหมดเลย อร่อยเกินค่ะทุกคน
เชื่อหมูเบียร์เลย
อร่อยเกินต้าน
อร่อยเกินต้าน
你这不是了，那不得我记不得，对吧？
อะไร เออก็ได้เนี่ย
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวจันก็จะไปหากุ้งนะคะ แต่จันจะไม่เอาโทรศัพท์ไปนะคะแต่จันจะไม่ถ่ายไปนะคะ เพราะว่า ฝนตกนะทุกคนฝนตกแรงมากเลย จันว่าจันจะไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวโทรศัพท์พังนะทุกคน เดี๋ยวจันก็จะไปหากุ้งแล้วนะคะทุกคนถ้า ได้มายังไงนี่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกทีนะคะ ตอนเรากลับมานะคะ ทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเราไปหากุ้งกันเลยค่ะทุกคนไปเลยค่ะ ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมานั่งพักสัก ได้สัก นั่งพักได้สัก นั่งพักได้นานแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ฝนตกอะไรพวกนี้ฉันก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจันจะให้ดูนะทุกคนเราไม่ได้กุ้งนะคะ เราได้ปลาแทนค่ะทุกคน เพราะว่ากุ้งนี่มันหนีนะคะ เราไม่ได้กุ้ง นี่
อยู่นี่
อ๋อ <laughs> นี่นะคะ เนี่ยคือปลาที่เราได้ แล้วก็มีปูนะคะ นี่ปลา นี่ อันนี้ตัวใหญ่มากทุกคน ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าใหญ่อยู่ ได้ปลาหลายชนิดเลยนะทุกคน นี่ ได้เยอะนะคะทุกคน นี่ เราก็ได้มาแค่นี้นะคะทุกคน อันนี้เราก็จะไว้ทำกับข้าววันพรุ่งนี้เช้านะคะ อันนี้ก็จะไว้ทำกับข้าววันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคน เราไม่ได้กุ้งแล้วก็ไม่ได้ทำกุ้งเต้นนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย